และสำหรับ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับเราจะกลับมาพูดถึงหนังใน Marvel Cinematic Universe อีกหนึ่งเรื่องครับกับภาพยนตร์ที่เรารอคอยกันเหลือเกินในปีนี้เรื่องราวของตัวละคร Black Widow นั่นเองครับ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ รายการที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของภาพยนตร์ที่น่าสนใจข่าวคราวที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ และนอกจากข่าวกับประเด็นของมันนะครับ เรายังจะมีการเพิ่มเติมเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องกับข่าวนั้นๆครับ ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันในแต่ละสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ 3 คลิปแน่นอนครับ โดย Major Group รายการผลิตโดยทีมงาน Viewfinder 100%ครับ Black Widow เป็นตัวละครที่อยู่กับ Marvel Cinematic Universe มา โอ้โห เกือบจะมากที่สุดตัวหนึ่งนะครับ รองจาก Iron Man แหละครับ เพราะว่าเธออยู่มาจะแทบจะทุกเรื่องเลยกำลังจะมีหนังเดี่ยวเป็นของตัวเองนะครับ และถึงแม้ว่าหนัง Black Widow เนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวละครจากจักรวาล Marvel ตัวอื่นๆ มาร่วมมากเท่าไหร่นะครับ จากเท่าที่เราเห็นในตัวอย่างแล้วก็ข้อมูลที่มีการปล่อยออกมานะครับ แต่ว่าแบบนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะกลายเป็นทำให้มันน่าสนใจไปยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าหนังจะสามารถเล่าเรื่องราวของตัวละครใหม่ๆได้อีกหลาย ๆ ตัวครับ แบบไม่ต้องไปเสียเวลา มี cameo มีการปรากฏตัวเดี๋ยวเอาตัวนู้นตัวนี้กลับมา ฉะนั้นเราจะได้ดูเรื่องราวกับ Black Widow แล้วก็ตัวละครที่เกี่ยวกับเธอแบบเต็มๆครับ โดยเฉพาะตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งรัสเซียนะครับที่หลาย ๆ ตัวน่าจะได้มีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Red Guardian หรือว่า Alexei Shostakov นะครับซูเปอร์ฮีโร่แนวชาตินิยม สไตล์เดียวกันกับกัปตันอเมริกาเลยครับ ที่รับบทโดยเดวิดฮาร์เปอร์นะครับ เจ้าตัวก็เพิ่งจะเป็นฮีโร่มาหมาดๆนะครับ แต่คงไม่ได้เป็นต่อแล้วล่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Hellboy นั่นเองนะนอกจากนั้นก็จะมีตัวละครที่น่าสนใจอีกไม่น้อยนะครับทั้งมารีนาวอสโตคอฟ Black Widow อีกคนหนึ่งครับที่ผ่านการฝึกฝนมาแบบเดียวกันกับนาตาชาโรมานอฟเลยครับจนหลายคนเขานินทากันว่าไอหนัง Black Widow เนี่ยดูแล้ว Red Sparrow นี่อาจจะเป็น prequel ของ Black Widow ก็ได้นะ และตัวละครมารีนาวอสโตคอฟเนี่ยยังเป็นคนที่ดูแลนาตาชาโรมานอฟมาตั้งแต่เด็กอีกด้วยครับแต่ที่น่าสงสัยก็คือมารีนาวอสโตคอฟนะครับไม่ได้มี codename ว่า Black Widow นะครับแต่ว่าเป็นสายลับรัสเซียที่มี codename ว่า Iron Maiden ตัวละคร Iron Maiden เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ปรากฏมาอยู่ใน Marvel Comic อยู่แล้วนะครับโดยตามเนื้อเรื่องใน comic นะครับ Iron Maiden ต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของ Black Widow แกก็เลยไม่ค่อยชอบ Black Widow ครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประเด็นนี้จะถูกใส่ไว้ในหนังหรือเปล่านะครับอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจครับตัวนี้พลาดไม่ได้ครับ Yelena Belova ครับตัวละครที่ว่ากันว่าจะมาเป็น Black Widow คนต่อไปครับซึ่งในหนังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะหยิบความสัมพันธ์ของ Iron Maiden กับ Black Widow ที่เป็นแบบเนี้ยใส่ลงไปหรือเปล่านะครับโดยเช่นเดียวกันกับตัวละครในหนังสือการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ส่วนใหญ่ครับตัวละครที่ใช้ชื่อว่า Black Widow เนี่ยในการ์ตูนเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายตัวมากนะครับโดยคนแรกเนี่ยไม่ใช่นาตาชาโรมานอฟด้วยซ้ำไปครับคนแรกใน comic ที่ใช้ชื่อว่า Black Widow เนี่ย codename Black Widow ก็คือ Cal Voyen นะครับมีบทบาทใน Marvel Comic สมัยเก่ากึกเลยครับแล้วก็ออกแนวแม่มดนะครับเป็นหมอผีที่บูชาซาตานไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเกี่ยวกับสายลับรัสเซียเลยแม้แต่น้อยครับ ต่อมาเนี่ยการ์ตูน Marvel ยุคใหม่ก็เลยมีการสร้างตัวละครแนวสายลับรัสเซียที่มีชื่อว่า Black Widow ขึ้นมานะครับแล้วก็มีบทบาทอยู่ในหนังสือการ์ตูนหลายๆเล่มครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นครับว่าตัวละคร Black Widow สุดท้ายก็ถูกหยิบมาใส่ในหนังของ Marvel Cinematic Universe ที่ใช้ Scarlett Johansson แสดงเป็นตัวละครตัวนี้นะครับตามข้อมูลผมว่าอันนี้หลายๆคนรู้แล้วล่ะว่าก่อนจะมาเป็น Scarlett Johansson เนี่ย Marvel Cinematic Universe เขาเล็งไปที่ Emily Blunt นะครับแต่ว่าตอนจะถ่ายทำเนี่ย Emily Blunt ตั้งท้องอยู่ครับก็เลยไม่ได้ถ่ายก็กลายเป็น Scarlett Johansson เป็น Black Widow ที่เราจดจำได้จนถึงทุกวันนี้ครับแต่ว่านอกจาก Black Widow ที่อยู่ใน Marvel Cinematic Universe ที่อยู่ในหนังนะครับยังมี Black Widow อีกคนนึงครับใครดู Agent Carter น่าจะจำได้ตัวละคร Black Widow ในยุคสงครามโลกครับชื่อว่า Dottie Underwood ครับแสดงโดย Bridget Regan นะครับเชื่อว่านี่คือ Black Widow คนแรกของจักรวาล Marvel นะครับแต่คราวนี้พอจะมาถึงหนังเรื่อง Black Widow หนังเดี่ยวๆของ Black Widow ที่จะมีการเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเธอหลายๆแง่มุมแล้วก็มีการแนะนำตัวละครต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยตัวละครที่ผมว่าต้องจับตามองที่สุดหนีไม่พ้นตัวละคร Yelena Belova ครับตัวละครที่รับบทโดยดาราที่กำลังมาแรงสุดๆเลยครับ Florence Pugh นั่นเองนะครับ Yelena Belova เนี่ยเป็นตัวละครของ Marvel Comic ที่สร้างขึ้นมาไม่นานนะครับสร้างขึ้นมาในปี 1999 แล้วก็ทาง Marvel เขาตั้งใจเอาไว้ว่าจะวางให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็น Black Widow คนที่ 2 อย่างเป็นทางการโดยในหนังสือการ์ตูนเนี่ย Yelena Belova เป็นตัวละครสไตล์ anti-hero ครับเธอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับเดี๋ยวก็ทำงานให้กับ Russia Federation เดี๋ยวก็ทำงานให้กับ SHIELD โดย Yelena Belova เนี่ยถูกฝึกมาใน Red Room เหมือนกับนาตาชาโรมานอฟครับโดยใน comic เนี่ยวางเอาไว้ว่าตัวเธอเองเชื่อว่าเธอเนี่ยเป็นผู้สืบทอด Black Widow ครับแต่ว่านาตาชาโรมานอฟไม่ได้รู้สึกแบบนั้นครับเธอรู้สึกกับ Yelena Belova เนี่ยเหมือนกับน้องสาวครับแล้วก็พยายามจะช่วยเหลือให้ Yelena Belova เนี่ยค้นหาตัวเองเจอให้ได้สอนให้รู้จักคุณค่าของชีวิตอะไรแบบนั้นครับไม่ใช่ทุ่มเทเพื่อชาติเพื่อรัสเซียอย่างเดียวนะครับซึ่งเรื่องราวไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่าแน่นอนครับ 100% ยังไงก็ต้องถูกจับมาเล่าในหนังเรื่อง Black Widow ครับ โดยอย่างที่บอกครับใน Black Widow คนที่จะมารับบทเป็น Yelena Belova ก็คือ Florence Pugh นะครับ เธอเป็นนักแสดงสาวชาวอังกฤษนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Marvel ตาถึง หรือว่าจังหวะดีโชคดี หรือว่ารู้เรื่องนี้มาก่อนหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้เซ็นสัญญาเลือก Florence Pugh มารับบทเป็น Yelena Belova เนี่ยน่าจะก่อนที่เธอจะดังครับ เพราะว่าไอ้ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ย 2019 เนี่ย Florence Pugh เนี่ยมาแรงสุดๆนะครับ เราได้เห็นทั้งเธอเล่นใน Midsommar ครับโอ้โห ลือลั่นลือลั่นมาก ๆ ครับ หนังเรื่องนี้ Queen May รวมทั้งเธอชิงออสการ์มาแล้วครั้งหนึ่งครับ กับการแสดงในหนังเรื่อง Little Women เป็นเอมี่มาร์ชนะครับ นี่ชิงออสการ์เลยทีเดียวครับ เท่ากับว่า Marvel Cinematic Universe ได้นักแสดงที่มาแรงอีกหนึ่งคนเข้ามาร่วมจักรวาลแล้วครับ แต่ว่าเห็นเธออยู่ในฝั่งดราม่าแบบเนี้ยใครเป็นห่วงว่าเอ๊หนู Florence Pugh เนี่ยจะแอคชั่นไหวเหรอเนี่ย <laughs> ไหวแน่นอนครับเพราะว่าเธอเคยเล่นกับ The Rock มาก่อนครับ ในหนังเรื่อง Fighting with My Family นะครับ เป็นหนังเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำซึ่งเธอเล่นเป็นนักมวยปล้ำเลยนะครับ ฉะนั้นหายห่วงครับ เราจะได้ดู Florence Pugh ในบทของ Yelena Belova ที่สมบูรณ์แบบแน่นอน Marvel เลือกถูกคนแน่นอนครับ และถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับเรารู้กันอยู่แล้วครับว่านาตาชาโรมานอฟเนี่ยบทบาทของเธอใน Marvel Cinematic Universe เนี่ยน่าจะหมดไปเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่ Avengers Endgame แล้วล่ะแต่โอกาสที่ Black Widow คนใหม่จะโลดแล่นต่อไปในจักรวาล Marvel เนี่ยไม่ได้หมดไปด้วยครับ เพราะว่าเรามี Black Widow คนใหม่แล้วครับ แต่ว่าเธอจะมาเป็น Black Widow คนใหม่ที่มีบทบาทเท่า Black Widow คนเก่าหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เบื้องต้นดูในหนังเดี่ยวของ Black Widow ก่อนก็แล้วกันครับว่าบทบาทของ Florence Pugh ในจักรวาล Marvel จะเป็นอย่างไรนะครับ และนี่คือเรื่องราวของ Black Widow นะครับ ข้อมูลที่เรานำมาอัปเดตให้ฟังกันก่อนที่จะได้ดูหนังเต็มๆกันนะครับ เอาเป็นว่าใครอยากจะรู้เรื่องไหนอยากจะให้ผมจีน Viewfinder รวมทั้งทีมงาน Viewfinder ของเราไปเจาะเรื่องไหนมาให้ฟังแบบนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้เลยนะครับ ผมและทีมงาน Viewfinder รอคอยอ่านอยู่นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปหนึ่งคำถามที่อยากจะฝากไว้ครับสำหรับแฟนๆจักรวาลมาเวลจนถึงวินาทีนี้ตอนนี้เรารู้แล้วว่านาตาชาโรมานอฟยังไงก็หมดบทบาทไปแล้ว แต่ด้วยเทคนิคทางภาพยนตร์สมัยใหม่นะครับผมไม่ได้หมายถึงเทคนิคพิเศษนะครับแต่เป็นเทคนิคทางการเล่าเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเล่าย้อนกลับไปอดีต การเล่าด้วยเหตุผล support อะไรก็ตาม ให้ตัวละครนี้สามารถกลับมาได้ เป็นคุณคุณอยากให้ตัวละครนาตาชาโรมานอฟของสการ์เลตต์ โจแฮนสันกลับมามีบทบาทในจักรวาลมาเวลด้วยเหตุผลต่างๆ อีกไหมครับ หรือว่าจบบทบาทของเธอไปแค่นี้ก็พอแล้ว ดีแล้วสวยงามแล้ว บอกกันหน่อยไว้ที่คอมเมนต์นะครับ รออ่านอยู่วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ